กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง eieiko ครับวันนี้เรามาอยู่ใน ID Dexter CK และทำการนะครับเข้าโรงงานเครื่องจักรในการสุ่มนะครับผมซึ่งเราเตรียมไว้ทั้งหมดประมาณ 20,000 เพชรนะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะได้ทั้งหมด 210 ชิ้นนั่นเองครับในการสุ่มในครั้งนี้ 21 ครั้งรัวๆนี่นะฮะก็จะเป็นตัวอย่างรางวัลนะครับที่ผมอยากได้ก็จะมีชิปแดงนะครับผมแล้วก็ในส่วนพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่เอาไว้ทำร่างสีแดงนั่นเองนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชิ้นส่วนนะครับที่สามารถสุ่มของส้มนะครับหรือว่าของทองได้นั่นเองครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับการกดนะครับ10 ครั้งแรกจะเป็นอย่างไรนะครับผมและมีการันตีนะฮะด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนของฝั่งชิปแดงนะครับของรางวัลต่างๆก็มีประมาณนี้ครับถ้าเกิดสมมุติเรากดครบ15 ครั้งจะมีการสุ่มนะครับของพวกนั้นออกมา1ชิ้นก็ ค่อนข้างได้ยากนะครับผม10 ครั้งแรกออกมาฮะเป็นอย่างไร ได้น้ำฟิวชั่นมา2อันแล้วก็ได้บวกของแดงนะครับมาไปครับ20ใบ20 ชิ้นอุ้ยได้ของเนี่ยชิปแดงมาครับได้ชิปแดงมาก็ค่อนข้างดีเลยครับผมแล้วก็ได้ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มบวก1นะครับที่มี off status เพิ่มเข้ามาอีก1ชิ้นโดยการสุ่มนั่นเองนอกจากนี้นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับในส่วนของอันนี้ได้น้ำยาฟิวชั่นมา3อัน ไปกดต่อครับ40ใบ40ชิ้นนะได้เศษชิ้นส่วนแดงมาครับ2อันโอ้โหถือว่าน้อยนะอยากได้เยอะกว่านี้นะครับผมไปฮะ50ใบ50ชิ้นครับ ได้ของเอาไว้ผสมนะครับเป็นของส้มนะครับบวกกับ status 1เฮ้ย น่าเสียดายนะครับที่มันยังเป็นของสุ่มนะฮะมันไม่ได้เป็นการันตีเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าของที่เราจะได้นะครับจากการสุ่ม พวกชุดม่วงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ครับชุดส้มนะครับหรือว่าชุดทองนะครับ จะออกมาเป็นประมาณไหนโอเคครับไปกันต่อนะครับในใบที่80โอ้โห ได้แต่การ์ดเสริมนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนอุปกรณ์ กดต่อครับอีก10ใบอีก10ชิ้นมาฮะ ชิปอีก1ครั้งครับ100ชิปเรียบร้อยครับชิปฟ้า โอ้โหได้น้อยมากผมอยากได้ของแดงนะไอ้ที่แบบชิ้นส่วนเอาไปทำของแดงนะครับผมโอ้โหได้มาแค่อันเดียว ต้องการันตีไปอีกครับ180 110ใบครับการันตีไปและเหลืออีก70ครั้งเท่านั้นนะครับถึงจะได้การันตีอันสุดท้ายได้ชิ้นส่วนมาอีก5ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆครับ เป็น ครั้งที่ได้อันนั้นนะครับดวงดีที่สุดนะ <laughs> ไปครับกดต่อโอ้โหได้มาแค่อันเดียวไปอีก1ครั้งเหลือ60ชิปสุดท้ายนะครับผมสำหรับชิปฟ้าในการลุ้น กดครับ ได้น้ำยาฟิวชั่นมาอีก3นะครับผมแล้วก็ได้เศษมาอีก1ไปฮะเหลืออีก40ครั้งสุดท้ายชิ้นส่วนแบบร่างดูซิกดรัวๆเน้นๆเลยครับดูว่าจะได้อะไรมาบ้างโอ้ได้ชิปมาอีก1อันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับไม่ได้แย่มากมายไปฮะเหลือ20ชิปสุดท้ายจริงๆครับโอ้โหได้มาอีก2อันโอเคอย่างน้อยเราก็ประสานได้1ครั้งครับชัวร์ๆแล้วนะครับผมจะมีแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับก็คือพวกลำลองทั่วๆไปนะครับกับในส่วนของอุปกรณ์แฟลชนะครับผมอุปกรณ์แฟลชอุปกรณ์ มือปืนนะครับแล้วก็พวกนักมายากลนั่นเองครับผมเรียบร้อยฮะสุ่มไปทั้งหมด210ชิปเน้นๆ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในส่วนของฝั่งสีแดงนะครับหรือว่าชั้นห้องปฏิบัติการแบบขั้นสูงนะครับเปิดมาโอ้โห ได้มาอีก5อันนะครับไปกดลุยกันต่อไป3ชิปนะฮะหรือว่า300แต่ว่าเราจะกดไป 1,000 แบงค์เลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเรากด ธรรมดาไปก่อน ได้มาอีก6ครั้ง แล้วก็กดอีก1ชิปครับ30แบงค์ด้วยกันโอ้โหถือว่าค่อนข้างแพง <laughs> ก็เท่ากับประมาณ300เพชรนะครับไปฮะโอ้โหครั้งละ300เพชรไม่ก็และเราก็ไปฮะ10ชิปครับผม กดไป3ฮะอีก สุ่มอีก10ครั้งครับเราจะได้การันตีสุ่ม1อันในนั้นนะฮะโอ้โห ได้8888ไปกดอีก ปั๊บ1 2 3ได้มา3กดอีกครับ3ชิ้นโอ้โหได้การ์ดอัพดาวม่วงครับแล้วกดอีก1ครั้งป๊าบเรียบร้อยฮะจะได้อันสำคัญมาก็คือหีบเลือกอุปกรณ์นะครับโอ้โหก็ถือว่า เกลือในระดับหนึ่ง <laughs> นะครับผมก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นโบนัสภารกิจต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปทำได้เพื่อเอามาสุ่มกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเพชรกันนะครับผมมาฮะดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง กดรับของสักนิดนึงครับในส่วนของชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มบวก1นะครับจะมีเซตสายฟ้านักรบนักโทษและเราก็ได้นักดาบมานะครับเพิ่มออฟอีกโอ้โหป้องกันผลต้านทานถามจริงเถอะไปสุ่มอีกอันนึงมาโอ้โห HP Box <laughs> เอามาทำไมเนี่ยไปฮะกดเฮ้ยรองเท้าแฟดความเร็วโอ้ยโอ้โหป้องกันความเร็วเอามาทำไม โอ้ยแต่อย่างน้อยครับเราก็ได้ความเร็วมาครับแต่ว่าใช้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอเคครับอันนั้นขาดอีกแค่7ชิ้นเดี๋ยวเราไปแลกกันครับขอให้ได้อันดีๆแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่า HP เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปเลยครับ มาสุ่มกันนะครับป่าเถื่อนโอ้โหได้มือปืนมา ป้องกัน โอ้ยเห็นแล้วเศร้าใจจริงๆครับ พลังไม่อัพนะครับโอ้โห แถมได้ไม่ได้ของเอาไปสุ่มสีแดงด้วยครับได้แค่การ์ดม่วงนะที่เอามาอัพดาวม่วงเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราอัพได้ครับให้กับราชาทะเลกันเลยดีกว่า นะฮะเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปนะครับอีก 2,500 แล้วก็ค่า HP อีก 15,000 กดไปครับกลั่นครั้งนี้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ซัดไป 140,000 โอ้โหถือว่าเยอะอยู่ครับแล้วล่อมาอัพเมลชากาดอีก1ดาวฮะเป็น2ดาวม่วงขึ้นมาอีก 120,000นะครับผมถ้าเลยเราไม่ได้ดาวม่วงมานะผมบอกได้เลยว่าเกลือสุดค่าพลังบวกเท่ากับ0นะครับแต่ว่าค่าพลังในตอนนี้ครับที่ ไปอัพมาแล้วก็สุ่มมาจากในนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้าง แย่นะฮะ <laughs> ได้แค่การ์ดดาวม่วงเท่านั้นนะครับที่ทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นมา ประมาณ 200,000 กว่าๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะฮะพวกการ์ดของต่างๆที่สุ่มออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอามาใช้ไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากๆครับในการสุ่มครั้งนี้ 30,000 เพชรนะครับ 20,000 เพชรบวกอีก 1,000 แบงก์ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับถือว่าเกลือสุดๆครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไรรอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย